สวัสดีค่ะ Sirara Tarot มาแล้วนะคะ แม่หมอถามพี่ไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นน่ะตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณคนที่เข้ามาฟังก่อนนะ ว่าพลังงานตรงนี้ตรงกับคุณไหม ถ้าเกิดว่าฟังแล้วใช่นะคะ ฟังต่อได้เลยนะ แต่ถ้ารู้สึกว่ายังไม่ใช่ก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะคะ ดูคลิปอื่นของแม่หมอไปก่อนนะคะ The Fool ค่ะ Ace of Cups นะคะ และ The Moon ค่ะ อืม แม่หมอมองว่าตอนนี้นะคะ คุณน่ะมีความรู้สึกก่อนหน้านี้นะ ว่าคุณเคยเหงาเศร้า โดดเดี่ยว มีความรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน คลุมเครือนะคะ และต่อให้มีการจบไป เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง แล้วก็จบไปอีก แล้วก็เริ่มใหม่อีก วนไปวนมาแบบนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยชัดเจนนั่นเองค่ะ แล้วจนพอคุณผ่านเวลามาเรื่อยๆเนี่ย คุณก็เริ่มเรียนรู้แล้วว่าที่ที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่ค่อยปลอดภัยต่อความรู้สึกของคุณสักเท่าไหร่นะคะ ต่อให้คุณมีความรักกับเขามากมายแค่ไหนเนี่ย ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่แล้วนะคะ จนคุณรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคุณปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ นำความรักความรู้สึกดีๆเนี่ยให้กับตัวเองเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะคะ คุณก็เลยตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ อาจจะเป็นการตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหนักนะคะ แต่เป็นการตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์เพราะว่าอยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ไม่มีอะไรชัดเจนแล้ว ก็เลยถอยออกมาดีกว่า ถ้าเกิดว่าฟังตรงนี้แล้วคุณรู้สึกว่าใช่เลย ฟังต่อได้เลยนะคะ มามีราศีอะไรบ้างคะที่เด่นๆ ราศีนี้จะเป็นของคุณหรือว่าเขาก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีราศีของคุณหรือว่าเขาขึ้นมาเนี่ย ก็แสดงว่าหน้าไพ่นี้อาจจะตรงกับคุณแม่นยำมากขึ้นนะคะ มีราศีกุม เมษ พฤษภ เมถุน สิงห์ กัน ตุล ธนู มังกรนะคะ โอ้โห เกือบจะครบทุกราศีแล้วค่ะ มา แม่หมอจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ จากหน้าไพ่ที่ออกมาเลยเนี่ย ก่อนตอนแรกๆเลยเนี่ยนะคะ เขามีการตัดใจจริงนะคะ เขามีความรู้สึกว่าเขาต้องไปแล้วนะคะ เขาอาจจะมีคำพูดบางอย่างที่เป็นการตัดทอน มีความที่ว่าเขาใช้ความแข็ง เขาไม่ได้มีอารมณ์อ่อนไหววูบวาบ ไม่มีน้ำตา ไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ยื้อคุณในลักษณะแบบนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า คุณพร้อมจะถอย คุณพร้อมจะตัด เขาเองก็เช่นเดียวกัน เป็นพลังงานที่เขาก็ค่อนข้างที่จะงัดข้อกับคุณนะคะว่าถ้าคุณจะไปเหรอ ได้เลย ไป ไปสิ แบบนี้นะคะ ไม่มีการง้อ ไม่มีการรั้งอะไรทั้งนั้นค่ะ แล้วก็ไม่มีการพูดจาอะไรกันด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะหนักถึงขั้นว่าเขาอาจจะบล็อกคุณ หรือว่าคุณบล็อกเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือมีการบล็อกบางอย่างกันเกิดขึ้น อย่างเช่นว่าบล็อกกันทางด้านความรู้สึกไม่ติดต่อ ไม่สื่อสาร ไม่พูดคุย เงียบหายเหมือนตายจากกันไปเลยแบบนั้นนะคะ แต่เมื่อพอเวลาผ่านไปค่ะ พอเราถามพี่ไพ่นะคะว่าเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยัง ใช่ ตอนแรกค่ะ เขามีพลังงานในการตัด มีความมั่นใจเพราะความใจร้อนของตัวเองด้วยนะคะ แต่พอความใจร้อนของเขาน่ะ มันเริ่มลดลง มันเริ่มน้อยลงตามกาลเวลานะคะ ไอ้ความมั่นอกมั่นใจของเขาว่าจะตัดคุณได้อย่างนั้นอย่างนี้ แหมหมายมั่นปั้นมือมากนะคะว่า ไม่เห็นจะเป็นไรเลย ตัดก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตัดเพราะอารมณ์ของตัวเองนะคะ แต่พอไปไปมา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 ไปไปค่ะ เวลาผ่านไปก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ตัวเขานั่นแหละค่ะ เป็นคนที่สร้างปัญหามากมายนะคะ สร้างปัญหาโน่น เดี๋ยวมีปัญหานี่ พอมีปัญหาเดิมๆอยู่แล้ว เดี๋ยวก็มีปัญหาใหม่เข้ามาอีก ไม่จบไม่สิ้นนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเริ่มจะมีการตระหนักรู้แล้วค่ะว่า เขาได้ทำอะไรที่มันเป็นการสร้างปัญหาให้กับความสัมพันธ์นะคะ มีทั้งเรื่องของการกระทำด้วย คำพูดคำจาด้วย เวลาเขาทำอะไรเนี่ย เขาเริ่มรู้แล้วนะคะว่าเขาทำอะไรตามอารมณ์มากไปหน่อย มันทำให้ความรักเนี้ยจบลงด้วย เริ่มมีความรู้สึกว่าตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นตัวต้นเหตุเหมือนกันนะ ที่ทำให้ความรักจบลงไปค่ะ อืม แล้วเราก็มาถามพี่ไพ่อีกนะคะว่าแล้วเขาตัดใจจากคุณแล้วหรือยังนะคะ พอเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปเนี่ย จากหน้าไพ่ก็มีการบอกนะคะว่าพอเวลามันเริ่มผ่านไปนานๆเข้า Wheel of Fortune คือไพ่ของกงล้อโชคชะตานะ แสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีการตัดจบที่ห่างกันไประยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ใช่การที่ว่าเลิกลาตัดจบ ตัดความสัมพันธ์กันไปไม่นานนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะนานแล้วถึงกับว่าขั้นเป็นปีเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนเนี่ยแม่หมอให้อย่างต่ำสุดว่าต้องมีการเลิกกันเนี่ยผ่านหนึ่งเดือนมาแล้วนะคะ ต้องมีการเลิกห่างกันเนี่ยเป็นระยะเวลาเป็นเดือนแล้วนะคะ พอมันเริ่มผ่านเวลาไปมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เริ่มผ่านชีวิตไปทั้งร้อนทั้งหนาวผ่านทั้งความสุขความทุกข์เนี่ย เขาก็เริ่มมีความรู้สึกว่า โอ้ เหมือนเพิ่งค้นพบว่าตัวเขาเองเนี่ยยังมีความรู้สึกผูกพันกับคุณอยู่นะคะ ยังรัก ยังคิดถึงคุณอยู่ เริ่มมีการตระหนักรู้ว่าคุณน่ะเป็นคนที่เขายังคงมีใจให้อยู่นะคะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเขายังคงมีความ ต้องการยังมีความปรารถนาคุณอยู่ แต่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเวลาผ่านไปนานๆแล้วเท่านั้นนะคะ คนคนนี้เนี่ยกว่าจะมีการคิดได้เนี่ยต้องผ่านเรื่องราวอะไรของเขามาสักพักระยะใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วพอถึงเวลานี้เนี่ยเขาก็เริ่มรู้แจ้งในใจแล้วว่าเขายังไม่สามารถตัดใจจากคุณได้อย่างสนิทใจนะคะ ยังคงมีความรู้สึกคิดถึง ยังคงมีความรู้สึกอืมมันอยากคุยด้วย อยากติดต่อ อยากกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมค่ะ ตัวเขาเองยังมีใจผูกพันผูกติดอยู่กับคุณนะคะ ยังไม่สามารถตัดคุณขาดอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ แหม ตอนแรกล่ะทำเป็น โอ้โห ดูไม่ยี่หร่าในการตัดคุณเลย แต่ตอนนี้พอเวลาผ่านไปแล้ว โอ้โห กลับมาตระหนักรู้แล้วค่ะว่าเขายังไม่สามารถตัดคุณออกจากใจลืมคุณได้อย่างสนิทใจนะคะ เดี๋ยวมาถามพี่ไพ่กันต่ออีกหน่อยดีไหมคะ เป็นคำถามโบนัสนะว่า และเขาจะทำอะไรไหมคะ เขาคนนั้นนะคะ ที่คุณคิดว่าเขาตัดใจแต่จริงๆแล้วไม่ได้ตัดใจจากคุณเลยเนี่ย และเขาจะมีการ take action กลับมาพูดคุยหรือว่ากลับมาส่งสัญญาณอะไรให้คุณเห็นไหมคะ ขอสามใบจากพี่ไพ่นะคะ สี่ถ้วยค่ะ Strength นะคะ แล้วก็มี Temperance ค่ะ โอ้ คนคนนี้นะคะ แม่หมออยากบอกว่าเขาคิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาลืมคุณไปแล้ว ไม่ได้สนใจแล้ว ไม่ได้นึกถึงคุณอีกแล้วนะคะ แต่หน้าไพ่เนี่ย เขามีการคิดถึงคุณนะคะ แล้วก็มีความคิดอย่างคิดวนไปวนมาอยู่ด้วยนะ ไม่สามารถที่จะลืมคุณได้อย่างสนิทใจหรอกค่ะ ดูเหมือนกับว่าตอนแรกๆเลยเนี่ย เขาอาจจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยสนใจ เขาไม่จำเป็นต้องได้รับความรักจากคุณก็ได้นะคะ แต่พอเวลาผ่านไปนานๆเนี่ย เขาก็เริ่มมีการคิดถึงบรรยากาศ คิดถึงความรักดีๆที่คุณเคยมอบให้นะคะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยหลับตาแล้วก็มองไม่เห็นถึงความรักความรู้สึกดีๆ ความปรารถนาดีๆ ที่คุณเคยให้นะ แต่ตอนนี้พอลืมตาตื่นมาเหมือนไม่มีคุณแล้วอะค่ะ เขาก็เลยโอ้โห เริ่มจะรู้แล้วว่าเขาสูญเสียคนรัก เขาสูญเสียความรักดีๆไปนะคะ เริ่มมีการคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ย ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นกว่านี้ เขาทำอะไรแก้ไขให้มันดีขึ้นกว่านี้ เขาเป็นคนที่ดีขึ้นมากกว่านี้เนี่ย แม่หมอมองว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งนะคะ และการกลับมาหาคุณอีกครั้งเนี่ย เป็นไปได้สูงว่าเขาอาจจะยอมลดลาวาศอกความร้อนแรงของเขานะคะ เขาจะเริ่มลดลงนะ จากที่กลายเป็นว่าเขาเคยเป็นคนแข็งๆ เขาเคยทำอะไรพูดจาอะไรไม่ดีเนี่ย ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ มีความรู้สึกว่าอยากจะวนกลับมาหาคุณ เพราะคุณเห็นไหมคะว่าสาวน้อยคนนี้ค่ะ สวมมงกุฎ infinity นะ สวมมงกุฎ infinity ที่เป็นเลขแปด ก็คือมีการวนกลับมานั่นเองค่ะ เห็นไหมเอ่ย แสดงว่าคนคนนี้เนี่ยแม่หมอมองว่าเขาไม่ได้ตัดใจจากคุณจริงๆนะคะ แต่พอมีระยะเวลาหนึ่งห่างกันไกลเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็เริ่มมีการกลับมาคิดถึงคุณ กลับมาคิดได้อีกครั้งนะคะ ว่าจะวนกลับมาหาคุณ ถ้าเกิดว่าเขายอมอ่อนข้อลงสักนิดเนี่ย เขายังมองว่าตัวเขาเองอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกับคุณอีกครั้งนะคะ แต่ว่าหน้าไพ่ก็มีการบอกอีกเช่นเดียวกันว่า ตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะไม่อยากรับความรักนั้นจากเขาแล้วก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าคุณถูกหมังเมินความรู้สึกมานานจนคุณก็เริ่มรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่กลับไปในความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ มันเป็นความรู้สึกเหมือนคุณก็สองจิตสองใจถ้าเขาจะกลับมาเช่นเดียวกันค่ะอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบการดูดวงของแม่หมอนะคะ และอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์แอดหน้าโปรไฟล์มาได้นะ และแม่หมอขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์เลย วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ